คุณผู้ฟังกำลังติดตามฟังรายการห้องรับแขก Sweet FM ดำเนินรายการโดยคุณออนอุมาเกษตรพืชผล ผลิตรายการโดยบริษัทโอเคแมสจำกัดสนใจโฆษณาโทร 026187781-4 เปิดห้องรับแขกรู้จักแขกรับเชิญคนพิเศษสนับสนุนโดย Isuzu D-Max
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะพบกับรายการห้องรับแขก Sweet FM นะคะกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลเป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา 7:30 น.ถึง 8 น.หลังข่าววิทยุแห่งประเทศไทยแล้วก็ก่อนเคารพธงชาติค่ะท่านผู้ฟังก็จะได้แง่คิดได้ประสบการณ์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะและตลอดสัปดาห์นี้ค่ะดิฉันจะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์ก9ชั่วโมงกับ9พระนักเทศระดับประเทศ ซึ่งเป็นงานกิจกรรมเพื่อตอบแทนสังคมของบริษัท OKMASS นะคะซึ่งเรามีกำหนดจัดงานกันในวันอาทิตย์ที่1มีนาคมนี้ที่ BCC Hall เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวขณะนี้ก็แจกบัตรฟรีแล้วด้วยนะคะขอรับบัตรได้3จุดด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นที่บริษัท OKMASS จำกัดที่อยู่ใกล้ๆสี่แยกสะพานควายที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้านะคะและที่จุดแจกของสัมมนาคุณชั้น1เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะคะหรือว่าถ้าเกิดสนใจจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ 026187781 ถึง 4 ค่ะซึ่งในช่วงแรกนี้นะท่านผู้ฟังทุกๆท่านคะดิฉันจะพาท่านผู้ฟังนะไปรับฟังบทสัมภาษณ์ท่านพระพยอมกัลยาโนเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมนำชีวิตซึ่งท่านเป็นหนึ่งใน9พระวิทยากรที่จะมาร่วมในมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กค่ะไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะเรียนถามนะคะท่านเจ้าคุณนะคะว่าในการดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันนะคะถ้าหากว่าเราปรารถนาอยากจะมีความสุขมีวิธีทางยังไงบ้างเจ้าค่ะ
ที่ท่านประทานหลักทำความสุขไว้ก็มี4ข้อสำหรับคนครองเรือนชาวบ้านทั่วไปไม่เกี่ยวกับนักบวชถึงเลื่อนไปอีกระดับหนึ่งพื้นฐานจริงๆก็คือการครองตนอยู่ในลักษณะให้เกิดสุข4ประการ 1. สุขจากการฉลาดเลือกหาทรัพย์ได้โดยไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมพูดว่าขยันหา
เจ้าค่ะ
2ก็คือรักษาทรัพย์ดี ไม่ปล่อยให้ทรัพย์ที่หามาได้เนี่ยมันหายหกตกหล่นอย่างที่ชนิดที่ว่าเข้าห้องน้ำก็ลืมกระเป๋าสตางค์หรือเก็บสตางค์ไม่ดีชอบให้ลูกหลานขโมย อามาชอบตำหนิคนแก่ๆหน่อยว่าถ้าใครโดนลูกหลานขโมยสตางค์อย่าไปโทษลูกหลานไม่ดีตัวเองอะเก็บไม่ดีรักษาไม่ดี
คิดอย่างนั้นได้เหรอคะเจ้าค่ะ
ไม่ได้ต้องส่วนหนึ่งถ้าเรารักษาดีเนี่ยมันก็ไม่ยั่วตายั่วใจ
อืมเจ้าค่ะ
ไอ้การปล่อยทำอะไรยั่วตายั่วใจเนี่ยบางทีลูกหลานเราไม่อยากเป็นโจรหรอก แต่เราให้โอกาส เราทำโอกาส ก็ทำให้เขาเนี่ยเขาบอกคนเราเนี่ยไม่ทำชั่วเพราะโอกาสยังไม่ให้ เขาไม่อยากจะลักขโมยแต่โอกาสมันให้เหลือเกินยายวางว่าเป็นปึกวางว่าเป็นก้อนหนักๆก็เล้าใจวันแรกไม่เอาวันสองชัก ยามใจ
เจ้าค่ะ
อันนี้ท่านถึงบอกว่าข้อที่สองรักษาทรัพย์ให้ดี อย่าปล่อยให้คนที่ไม่คิดจะลักขโมยต้องเกิดอารมณ์อยากขโมยแล้วถ้าขโมยในบ้านเนี่ยเป็นเสนียดจังไรเลย
เจ้า
สอง ข้อไปสาม อย่าก่อหนี้ก่อสิน ถ้ามันไม่จำเป็นอยากก่อเด็ดขาดเพราะก่อแล้วเนี่ยอย่างเมื่อ2 วันนี้ไหม ภรรยาถูกทุบเพราะสามีไปยืมตังค์ เจ้านายนายจ้างสวนยาง 10,000 บาทพอหาสตางค์ใช้ไม่ได้เขาก็เอาภรรยาไปทุบแล้วแถมเอาลูกเนี่ยไป กักขังอีก บีบให้พ่อเอาตังค์คืน
โหดมากเลยนะ
โหดมากเดี๋ยวนี้ที่เขาเรียกหนี้นอกระบบเนี่ย
เจ้าค่ะ
ทารุณที่สุดใครก่อหนี้ทุกยุคนี้น่าเป็นห่วง สิทธิ์สุดท้าย สุขเพราะไม่ ทำตัวให้เกิดเป็นคดีให้มีโจทย์แล้วเราต้องตกมาเป็นจำเลย พูดง่ายๆก็คือประพฤติตนไม่มีโทษ
อืม
ไม่เคยขึ้นลงขึ้นศาลไม่เคยถูกโจทย์ขานว่าเป็นจำเลยเขาบอกว่าสุขนี้มันจะภูมิใจนะพุทธเจ้าท่านตรัสนะหาทรัพย์เก่งรักษา ดีหนี้สินหมดแล้วไม่มีหนี้เลยก็ไม่ประเสริฐล้ำเลิศเท่ากับประพฤติตนไม่มีโทษ
อืมเจ้าค่ะ
ไม่เคยต้องโทษเลยเช่นว่าเขาของเขาหายเขาไม่เคยโทษเราว่าเป็นขโมย เกิดเรื่องเสียหายขึ้นเขาไม่เคยโทษเราเลยเป็นตัวต้นเหตุ อย่างเนี้ยเป็นสุขที่ระดับต้นๆ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าจะสุขเลยไปนั้นก็มีเช่นอัสมิมานัสสะวินโยเอตังเวปลังสุขขัง สุขเพราะไม่มีอีโก้อัตตาตัวตนจัด เป็นคนถอนอัสมิมานะตัวตนอีโก้พวกนี้ออกไป เวลาใครเขาด่าเขาว่าไม่เอาตัวไปรับเต็มที่ ไม่ผิดหวังแม้กระทั่งเรื่องที่มันไม่เรื่องนิดๆเพราะถ้ามีตัวตนมากมันก็ผิดหวังมาก ไม่ได้สมหวังก็จะผิดหวังมาก
อืม
ถ้าแพ้อะไรแพ้นิดเดียวก็จะโอ้โหแพ้อย่างใหญ่โตเลยตีอกชกตัวเขกหัวลำให้ อย่างเนี้ยก็มีระดับหนึ่ง
เจ้าค่ะ
แต่สุขที่เกินไปนิดเช่น ได้ทำอารมณ์เย็นๆชิมนิพพานชั่วคราว หัดฝึกแกล้งทำเป็นได้นิพพานมั้งก็ได้
<laughs> มีฝึกแกล้งไว้ก่อนนะ
แกล้งเป็นใจเย็นเย็นมากๆเย็นบ่อยๆมันก็เลยเย็นติดนิสัย
อืม
แต่ถ้าลองร้อนเลยก็ร้อนเรื่อย
อืมเจ้าค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อพุทธทาสท่านใช้คำว่าหัดแกล้งได้กิเลสให้หัดแกล้งให้กิเลสมันได้อายได้ทุกข์บ้างอย่าปล่อยให้กิเลสมันแกล้งเราให้ทุกข์อยู่เรื่อย
อืม
เนี่ยอันนี้สำคัญมากคำว่าแกล้งกิเลสคนไทยเนี่ยนะเช้าเช้าเขาแกล้งใส่บาตรเนี่ยเขาแกล้งกิเลสเขานะ
ค่ะ แกล้งใส่บาตรเป็นการแกล้งกิเลสเหรอคะแกล้ง
แกล้งกิเลสเขาไปต้องธรรมดาเขาต้องตื่นสายธรรมดาเขาต้องเสียดายของแต่เช้าขึ้นมาก็อยากจะให้เนี่ยเขาเรียกแกล้งกิเลสความโลภ
อ่า ค่ะ อืม
แล้วจะมาเคยไปเทศในเรือนจำนะลองถามพวกคดีลักทรัพย์ปล้นทรัพย์แย่งทรัพย์
ค่ะ
ถามเคยใส่บาตรไหม
เออ
เขาไม่เคยใส่ เพราะไม่ใส่ในใจมันก็คิดจะเอาแต่พอใส่ในใจมันคิดจะให้
อ๋อ
คนเรานี่มันมีอารมณ์สองอย่างคู่กันไม่ได้ใจหนึ่งอยากให้ใจหนึ่งอยากเอานี่มันเป็นไปไม่ได้ถ้าลองคิดเอาแล้วจะไม่ให้
งั้นต้องฝึกให้เรื่อยๆอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ถ้าให้เรื่อยๆมันจะไม่คิดเอา
อืมค่ะ
หามาให้ได้มาแบ่งแย่งก็ไม่เกิด
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าหามาก็ไม่ให้ได้มาก็ไม่แบ่งแย่งตะพืชไอ้นี่แหละเป็นนักโทษกันเยอะแยะทุกวันนี้
อืมเจ้าค่ะหลวงพ่อคะเรียนถามนะในกรณีบางคนก็บอกแม่ฟังหลวงพ่อดีจังเลยแต่ฟังช้าไปนิดหนึ่งไปสร้างหนี้แล้วเจ้าค่ะมีหนี้รออยู่แล้วทำยังไงดีเจ้าค่ะ
ไปสร้าง ถ้าเป็นหนี้นะต้องถือหลักตอนแต่มาเคยเป็นหนี้80 ล้าน ซื้อที่นะ
80 ล้านเลยคะ
ใช่ตอนนั้นต้องรับจ็อบเทศวันละ4
เทียบไม่ได้เลยนะ
งาน 5 งาน เพื่อจะใช้หนี้หมด
กี่ปีหมดเจ้าค่ะขออนุญาตค่ะ
4 ปี4 ปีหมดหนี้
โอ้ 4ปี 80 ล้านเหรอคะ
80 ล้านหมดเลยเพราะว่าเรารับงานมาก วันหนึ่ง4 งาน 5 งาน แล้วเราก็จะได้ทั้งไอเด็กที่มันไปขายของมันก็ได้ เราก็มีรายได้ค่าขายหนังสือเทปกันเทศอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ตอนนั้นเทศผ่อนส่งเขาอะ มันต้อง <laughs> เหนื่อยก็เหนื่อยบางทีเนี่ยกันสุดท้ายนะ แทบจะหลับครึ่งหลับครึ่งตื่นเทศเลย ถามโยมฟังรู้เรื่องไหมอุ้ยดีมากมันอาจจะเป็นอัตโนมัติ แล้วจะฉันจะกินอะไรเนี่ยนะอาตมาไม่กล้าซื้ออะไรเลย ใช้หนี้หมดแล้วก็ชดเชยกินที่หลังฉันที่หลัง
ขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าค่ะพระอาจารย์
มันก็ ใช่ก็เอ้าเราเป็นหนี้แล้วนี่ถ้าเราเป็นหนี้แล้วเราไม่ทำตัวเราใช้หนี้ให้แข็งเราไปกินแข็งใช้แข็งแล้วเราใช้หนี้อ่อนแอแล้วมันก็
โอ้
ดอกก็ท่วมแต่ไม่มีดอกนะคือตอนนั้นซื้อกันราคาว่าขอเวลาผ่อนส่ง
ค่ะ
มันก็เลยซื้อทีเดียวหลายไร่ ถ้าไม่ซื้อนะตอนนี้คงแย่เลยเพราะราคามันกระโดดขึ้นตั้ง3 เท่า
ใช่ค่ะราคาที่ดิน
จากไร่2 ล้านเดี๋ยวนี้เป็น10 ล้านเงี้ย5 ล้าน 6 ล้านแต่เราซื้อไม่ได้ตอนนั้นโอ้โหดีมากเลย
ค่ะ อืม
ตอนนี้ได้170 ไร่จากเดิมวัดมีที่ดิน3 ไร่
เพิ่มมาเป็น170กว่าไร่แต่ที่สำคัญนะท่านผู้ชม170กว่าไร่ของหลวงพ่อพยอมนี่ทุกตารางเมตรเนี่ยมีโครงการมีงานลงทั้งหมดมีคนเคยสงสัยนะดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นด้วยนะเจ้าค่ะว่าทำไมหลวงพ่อช่างคิดจังถ้าสมัยนี้เขาจะใช้คำสวยๆก็คือมีความคิดสร้างสรรค์เป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมเก่งมันมาจากไหนคะกระบวนการคิดงานต่างๆขึ้นมานะเจ้าค่ะ
170 ไร่ เมื่อกี้ก่อนจะเข้ารายการนะอาตมาชอบเดินไปคิดไปกลางคืนเนี่ยนะเดินดึกๆใช้ไฟดูอะไรต่ออะไรพอดูมันแคลกปลิ้งขึ้นมาไอเดียตรงนั้นตรงนี้เราก็จดบันทึกไว้ แล้วก็ทดลองไปทดลองทำดูทำดูเอ๊ะมันดีขึ้นถ้าดีขึ้น บึ้ดเลยโหมเลยทุ่มเลย มันก็เกิดอะไรต่ออะไรที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเลยนะเช่น ไม่คิดเลยว่า ไอ้ที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันเขาว่ามันแห้งมันแล้งเนี่ย เราก็ไปขุดบ่อขุดน้ำทำทดทำฝายแมว อย่างที่กบินเนี่ยเขาบอกโอ้โหบางทีบางปีเนี่ยเป็นภัยพิบัติแห้งแล้งแต่พอเราทำฝายน้ำทำทดเนี่ยเราก็เก็บน้ำได้เยอะ บางคนก็บอก คือคิดได้จากคำว่าแก้มลิงของในหลวง เราทำแก้มลิงเยอะมาก เมื่ออย่างปีที่แล้วที่ว่าน้ำแล้งแห้งเราก็เลยระดมขอขวดเปล่าๆเนี่ยขวดพวกนี้
ค่ะ
เวลาดื่มน้ำหมดแล้วเนี่ยมันยังมีไส้ใหญ่กว่านี้ก็มี
ใช่ค่ะ
ระดมได้เป็นแสนแสนขวด ตอนฤดูฝนเนี่ยเราสั่งเด็กกอก เด็กประถมป.1 ป.2 ป.3 กอกได้หมด
ค่ะ
ร้อยละ10 บาท
อ๋อ
กอกน้ำเฉยๆเล่นกันสนุกสาดมั่งฉีดกันมั่งกอกไปกอกมาจุกจุกจุกปิดไว้เวลาพอฤดูแล้งเนี่ยเราก็คลายจุกออกนิดหนึ่งแล้วก็ไปเอียงฟั่มไว้มันก็หยดติ้งติ้งติ้งทำให้ต้นไม้เราไม่ตาย
อ๋อนี่คือวิธีทำให้พื้นที่สีเขียวในพื้นที่แห้งแล้งอยู่เกิดขึ้นได้
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
นี่หลายคนบอกหลวงพ่อพยอมเองก็ไม่ได้ศึกษาทางการบริหารจัดการนะฮะแต่ท่านสามารถบริหารจัดการอะไรได้เสร็จสรรพแล้วก็ขยายงานด้วยมันมาจากวิธีการไหนเจ้าคะท่านคะ
นั่นหมายว่าการเก็บข้อมูลข่าวสารที่เราดู ก่อนจะฉันอาหารเนี่ยบางทีถ้าเด็กมันว่างแต่มาให้อ่านหนังสือคอลัมน์เล็กๆไอ้คอลัมน์เล็กคอลัมน์น้อยเนี่ยนะมันมีอะไรที่บางคนสมองอัจฉริยะก็เขียนมา แล้วมันไปตรงกับเรื่องที่เราต้องการ เช่นคอลัมน์เล็กๆภาคเกษตร
เจ้าค่ะ
เช่นว่าไอ้ต้นกล้วย เนี่ยมันขำดีนะกล้วยพอออกเครือมาแล้วก็เจาะกลางต้นเนี่ย
ค่ะ
สว่านเจาะแล้วยัดไอ้สารอาหาร เช่น กลิ่นช็อกโกแลต ใส่เข้าไปแล้วมันทำให้ลูกกล้วยเนี่ยดูดขึ้นไปพอกล้วยสุกมันกลิ่นหอมช็อกโกแลตขายเครือละ 2,000 3,000
ประเทศไทยเหรอคะ
ประเทศไทย
กล้วยกลิ่นช็อกโกแลต
ใช่
โหแล้วหลวงพ่อจะทำไหมคะ
กำลังคิดอยู่
<laughs> เขามีลิขสิทธิ์เขามีอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ
ใช่ นั่นดิไม่รู้เขาสงวนป่ะ
นี่ขนาดเป็นพระนะท่านผู้ชมยังหาข้อมูลยังคิดต่อยอดงานหลายสิ่งหลายอย่างถือว่าเป็นตัวอย่างคนในสังคมนะคะ
สนใจโฆษณาติดต่อบริษัท OKMASS จำกัด 02 618 7781 4
หนูก็ตีครับ รู้ไหมทำไมปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็กซ์
ใช้น้ำมันนิดเดียว
อะไรอีก
จิกทุกโค้ง
หมดยัง
ทนทาน
ยังไม่หมด เอาก็ซื้อง่ายติดเดียวไงล่ะ ซื้ออีซูซุดีแม็กซ์ซุปเปอร์ไดไลท์รับบัตรกำนัลอีซูซุมูลค่า 10,000 บาท หรือข้อเสนอสุดพิเศษ วันนี้ถึง 31 มกราคมนี้ ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศ โอ้ย รีบติดหนึ่งนะ
สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษาจัดกิจกรรมรถโชว์เพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชน พบกิจกรรมฟรี การทดสอบสมรรถภาพทางกาย ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา การฝึกปฏิบัติเพื่อการพัฒนาสมรรถภาพทางกาย ให้สมบูรณ์แข็งแรง อย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา สัญจร 4 ภาค 8 จังหวัด 16 ครั้ง สุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงกันทั่วหน้า ทั่วประเทศ เพราะกรมพละศึกษาจัดให้ โทร 02 219 2671
ที่การประปานครหลวง เราถูกสอนว่าการผลิตน้ำประปาให้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่การสำรวจ จัดหาแหล่งน้ำดิบ ผลิตและสูบจ่ายน้ำประปาอย่างทั่วถึงเท่านั้น แต่ต้องทำทุกอย่างด้วยหัวใจ หัวใจอย่างคนต้นน้ำที่ทุ่มเทและเสียสละ เพื่อน้ำทุกหยด เพื่อทุกๆคนที่รออยู่ที่ปลายน้ำ การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง อีกครั้งกับมหกรรมเทศนาธรรมแห่งปี มีเทศมีทอล์ก 4 ตอนชีวิตงาม 9 ชั่วโมงจาก 9 พระนักเทศระดับประเทศจัดสัญจร 4 ภาคตลอดเดือนมีนาคม วันอาทิตย์ที่ 1 มีนาคมเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกรุงเทพวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคมเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตวันอาทิตย์ที่ 22 มีนาคมเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่และวันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคมเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีชมฟรีสอบถามรายละเอียดได้ที่ 026187781 ถึง 4
จัดโดยบริษัท OKMASS บริษัท OPR จำกัด สถานีโทรทัศน์ไทย PBS บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน และข้าวคิวไรซ์ สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษาขอเชิญชวนบุคลากร เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านกีฬาและสุขภาพในส่วนภูมิภาคเข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชนใน 4 ภูมิภาคของประเทศ พบกับกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้สาระและการฝึกปฏิบัติเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬารวมถึงวิธีการเลือกอุปกรณ์ออกกำลังกายและกลยุทธ์การจัดการการส่งเสริมสุขภาพชุมชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 026187781-4
เปิดข่าวห้องรับแขกสนับสนุนโดย Isuzu D-Max
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนและประชาชนร่วมฟังธรรมเทศนา มีเทศมีทอล์คครั้งที่ 4 ตอนชีวิตงาม พบกับพระนักเทศน์ 9 รูปได้แก่ ศาสตราจารย์ดร.พระพรหมบัณฑิต ประยูรธรรมจิตโต พระราชธรรมนิเทศ เจ้าคุณพระยอมกัลยาโน พระราชวิสุทธิมุนี วิ หลวงตาเยื่อน พระปัญญานันทมุนี สง่าสุภโร พระมหาวุฒิชัยววชิระเมธี พระมหาสมปองตาลปุตโต พระมหากิติศักดิ์โคตมสิทโส โสศรียวน พระครูวาทีพัชรโสพล พระครูปรัชราชันอริโย ในวันอาทิตย์ที่ 1 มีนาคม 2558 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ BCC Hall เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว กรุงเทพ ติดต่อขอรับบัตรเข้าชมงานฟรี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ณ จุดแรกของสมนาคุณชั้น 1 เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว บริษัท OKMASS จำกัด และสถานีโทรทัศน์ไทย PBS สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 02 618 7781-4
ติดตามข่าวสารสร้างสรรค์ในเปิดข่าวห้องรับแขก รู้จักปากถามจากใจสนับสนุนโดย Isuzu D-Max
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์กลับเข้าสู่รายการห้องรับแขก Sweet FM นะคะท่านผู้ฟังคะย้ำกันอีกสักนิดนะคะสำหรับมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กนะคะวันอาทิตย์ที่1มีนาคมนี้ใครที่อยากจะได้รับบัตรนะคะก็ติดต่อขอรับบัตรได้เลยนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่จุดแจกของสัมมนาคุณชั้น1เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์และก็ที่บริษัท OKMASS ใกล้สี่แยกสะพานควายหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ค่ะที่หมายเลข 026187781-4 นะคะเราจะได้มาร่วมกันนะคะสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองด้วยการฟังธรรมนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะเราจะไปฟังบทสัมภาษณ์ท่านพระพยอมกัลยาโนนะคะท่านเจ้าคุณพยอมเจ้าวาดวัดสวนแก้วซึ่งเป็นหนึ่งใน9พระวิทยากรที่จะมาร่วมบรรยายในงานมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทองไปรับฟังกันเลยค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะเรียนถามนะคะหลวงพ่อนะคะในเรื่องของการดำเนินชีวิตทุกวันนี้หลายคนบอกมีปัญหาแล้วก็เป็นปัญหาที่ใกล้ตัวมากก็คือปัญหาในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของคู่สามีภรรยาก็ดีหรือว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกก็ตามตรงนี้อยากได้หลักแง่คิดเพื่อเข้าไปแก้ปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวนะเจ้าค่ะ
ต้องแยกปัญหาให้ออกสักสองประเด็นก่อนหนึ่งปัญหานอก สองปัญหาใน เช่นลูกไม่ดีภรรยาไม่ดีเนี่ย มันเป็นปัญหานอกที่เราจะต้องแก้โดยหลักการข้างนอก แต่ข้อแรกเลยใจเราเนี่ย ต้องแก้ก่อน เพราะถ้าใจมันเสียมันกลุ้มมันเครียดเนี่ยเขาเรียกปัญหามีให้แก้แต่เรากลุ้มซะก่อน พอกลุ้มปั๊บปัญหาข้างในแก้ไม่ได้แต่ข้างนอกเนี่ยยากแหละมันจะมืดมัวมนร้อนรุ่มกลุ่มทุกข์จนกระทั่งบังสติปัญญาหรือพูดง่ายๆว่าโกรธซะก่อนแก้ มันต้องแก้เสร็จก่อนแล้วค่อยโกรธก็ได้ไหมแต่มันไม่ได้โกรธซะก่อนพอโกรธปั๊บปัญญาจะแก้เนี่ยมันจะตกเลยพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าความโกรธเนี่ยเป็นสนิม จับศัตราวุธ ของปัญญา ปัญญาวุธโดนสนิมความโกรธครอบงำแล้วขี้ทื่อเลย หัวที่ว่าแหลมๆเนี่ยพอโกรธมันจะขี้ทื่อ อาวุธคมยังไงก็ตามถ้าสนิมขึ้นเมื่อไหร่มันจะหมดความคม ถ้าปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้นเสียก่อนเมื่อไหร่ ปัญญาที่จะแก้ไขมันจะ drop ลงเลย เพราะฉะนั้นเราต้องนึกปุ๊บขอแก้ข้างในก่อน ที่เขาเรียกดึงลมหายใจเข้าลึกๆแก้ข้างในก่อน หรือนับ1 ถึง 10อึ๊บไปก่อน แล้วก็ค่อยดูปัญหานอก บางปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ได้ก็รอเวลาไปบ้างอะไรไปบ้างพอผ่านไปพอสมควรมันก็
คลี่คลาย
คิดได้คลี่คลายได้ บางปัญหาเนี่ยอย่าไปพยายามแก้มันเลยมันแก้ไม่ได้ เช่น ความ แก่ความเจ็บอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเจ็บต้องป่วยต้องตาย เช่นพ่อตายเนี่ยแม่ตาย เราต้องแก้ข้างในก่อนว่าอย่าเสียใจตั้งสติจะไปหาพระเอาศพตั้งที่ไหน ไม่ใช่นั่งร้องไปร้องมาจนมึนไม่รู้จะไปวัดไหนถูกไม่รู้จะหาโรงหาอะไรเตรียมยังไง ว่าร้องแต่พึด เผลอๆบางคนเนี่ยไม่ใช่ร้องธรรมดานะอยากตายตาม
อ่าค่ะ
ถ้าอยากตายตามแล้วทำไงจะแก้ยังไง ก็แก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องตั้งหลักตั้งสติให้ดี ว่าเดี๋ยวจะมองทางแก้ยังไงถ้าพอตายต้องไปหาพระที่ไหนจัดโรงยังไงบอกข่าวแจ้งข่าวให้ลูกของแต่ละคนอยู่ที่ไหนนึกโทรศัพท์ติดต่อให้ครบพอมาครบมันจะจัดงานแก้ปัญหาพี่มาน้องมาจะทำยังไงคุยกัน มันก็ได้ไปเป็นเปลาะๆเอาตอนนี้สมมติว่าลูกติดยา ลูกไปเกเร
ค่ะ
หรือลูกไปถูกเขาทำร้าย ไอ้ทำร้ายแล้วนี่เป็นปัญหานอกแต่เราอย่าเจ็บใจเกินเหตุคว้าปืนไปยิงไอ้อริลูก
แก้แค้นแทนลูก
ลูกก็ตายแล้วหรือเจ็บมาแล้ว
ค่ะ
เรายังมีคดีอีก มันก็เลยกลายเป็นปัญหาซับซ้อน เช่นปัญหาจนอย่างเงี้ย ไปกู้หนี้เขา อันนี้อาตมาว่าเสียดายมากๆคนไทยเนี่ยอาตมาเคยพูดว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยกลัวอดกลัวจนนะต้องไปดำน้ำคุยกับหอยโข่ง เพราะหอยโข่งมันไม่มีมือมีเท้าเลยทำไมมันหากินได้ทุกวันอิ่มทุกวัน ไม่มีหอยโข่งไหนที่ไปขอทานไปปล้นไปฆ่าเราเนี่ยถ้าไปขอกู้ขอยืมเขาเป็นหนี้เขา คิดให้ดีถ้ารายได้เราแข็งตัวเลขที่จะได้มามันแข็งกู้ได้
อืม
ถ้าตัวเลขมันต่ำแล้วไปกู้เนี่ยอย่างตอนยางแพงเนี่ยไป
ค่ะ
ดาวรถผ่อนรถแล้วดาวสัก3 คันนี้
โอ้โห
พอราคาถูกปั๊บเสร็จเลย
ถูกยึดไปหมดเลยนะ
หยดยึดหมดเลย เขาก็พูดคำนี้นะรัฐบาลก่อนเนี่ยทำยางแพง พวกเมียหลวงแค้นมาก
ทำไมคะ
เพราะว่าพอยางแพงผัวไปถอยรถไปกินข้าวตามเทคผับ พอยางเหลือ3 โล 100เนี่ยเขาขอบใจรัฐบาลทหาร ทำให้ผัวกลับบ้านตรงเวลา
อ๋อมีข้อดีนะคะ
แล้ว ไม่ออกไป
อืม
เที่ยวกินข้าวตามร้านแล้วไอ้กิ๊กเมียนักร้องอ่ะ พอรู้ว่าผัวไอ้นี่หมดเงินแล้ว มันก็ไปร้องเพลงต่อไอ้นั่นเลยกลับมากินข้าวกับลูกกับภรรยาทุกวัน
อืม
เมียหลวงเลยบอกรัฐบาลนี้ฝันใจเมียหลวง
<laughs> มีข้อดีด้วยนะคะ
ก็ดี
อันนี้คือเราดูกันง่ายๆในครอบครัวใกล้ตัวแต่ถ้าเกิดขยับออกไปอีกนะคะหลวงพ่อเรื่องของการงาน
ประเทศชาติ เอา
ในสังคมการงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการก็ดีภาคเอกชนที่เขาบอกว่าโอ้โหมันต้องแข่งขันต้องทำกำไรกันก็ดีถ้าเกิดปัญหาขึ้นในองค์กรเหล่านั้นนะวิธีคิดวิธีแก้หลวงพ่ออยากให้ยึดหลักยังไงเจ้าคะ
งานก่อน ตามหลักนะถ้าคนเรามีหลัก5อย่างที่ว่า
ค่ะ
เวลาทำงานหนึ่งต้องรักงานให้สุดหัวใจ ถ้าเรารักแล้วเนี่ยจะปัญหาเกิดยังไงในงานก็ไม่ทิ้งงาน แล้วก็ไม่ทำให้เสียงาน ข้อที่2พอรักแล้วมันจะพยายามทุ่มเทสุดหัวใจที่จะสู้กับงานต่อไป พอสู้งานแล้วมันจะมีตัวช่วยคือรู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าเราจะแก้ไขทำงานที่ไหนเวลาเท่าไหร่ หลังจากนั้นมันจะเพ่งเล็งเก่งกะว่างานตัวนี้จะต้องแก้ยังไงสุดท้ายเลยมันก็จะเกิดปัญญารู้เท่ารู้ทันรู้แก้รู้กันในการแก้ปัญหาของงานหรือเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาหรือเราอยู่ตำแหน่งผู้บังคับบัญชาหรือลูกน้อง มันจะมองออกอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ มันไม่ค่อยเหนื่อยงานนะคนเนี่ยมันชอบเหนื่อยทะเลาะกันเถียงกัน
เหนื่อยคน
ใช่แล้วตอนนี้นะที่แย่ที่สุดเป็นอย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านว่าเลยท่านบอกว่าไอ้เทคโนโลยีเนี่ยต่อไปมันจะวิวัฒนาการจนกลายเป็นตัวทำลายศีลธรรม
อืม
มันจะวิวัฒนาการเพื่อวินาศนาการทางศีลธรรมตอนนี้ เขาชอบไลน์ด่ากัน
อ่า
กับเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
หรือด่าผู้บังคับบัญชา
ไลน์เฟซอะไรเงี้ย
พอผู้บังคับบัญชารู้เขาก็ยั่วดิ พอยั่วก็เอาแล้วลูกน้องกับหัวหน้าทะเลาะกันหรือบางทีระดับเดียวกันไปไลน์ด่ากัน ทำไมไม่พูดคุยกันดีๆไป ด่าไปไลน์กันตอนนี้คนอื่นก็รู้ด้วย มีคนไลน์ด่าคนนี้คนนี้มาฟ้องมาอ้าว
ยิ่งเรื่องใหญ่เลย
ปัญหาบานเลยบนที่สุดแทนที่จะแก้ไขงานต้องมาแก้ไขที่ตัวเองมือไวปากไว
นี่หลายท่านนะที่ชมรายการคัดข่าวเด่นของเราค่ำคืนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าแม่ฟังหลวงพ่อพยอมได้สติได้ปัญญาแล้วก็ได้ความเพลิดเพลินด้วยทราบมาว่าเดี๋ยวจะมีการจัดงานใหญ่นะคะมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กครั้งที่4นะคะซึ่งหลวงพ่อเองก็ให้เมตตาไปเป็นวิทยากรมาโดยตลอดมีเทศมีทอล์กนี่มีดียังไงเจ้าคะหลวงพ่อ
อาตมาว่าเยี่ยมเลยนะที่คุณเนี่ยเป็นผู้จัดให้คนมาฟังเทศขนาดนี้อาตมาว่าคุณน่าจะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ 5,000 6,000 3,000 นี่มันไม่ใช่เรียกมาได้ง่ายๆ มีคนคนหนึ่งเท่านั้นที่ในชีวิตอาตมาจำได้คือคุณประจวบจำปาทอง สมัยเมื่อพลเอกสิทธิ์จิรโรจน์เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย วานคุณประจวบจัดบุญถวายในหลวงโดยนำพระพยอมไปเทศทั่วประเทศหน้าศาลากลางจังหวัดหรือจุดใดที่ใหญ่ที่สุดในตัวเมืองของแต่ละจังหวัดอย่างอุบลราชธานีเนี่ย คนฟัง 50,000 คน จังหวัดนครศรีธรรมราชทุ่งศรีเมือง หรือสนามหน้าเมือง
ค่ะ
นั่นก็ต้อง 40,000 50,000 คน
โหเยอะมากเลยนะ
มียุคเดียวที่คุณประจวบทำเพราะว่าแกใช้ไอ้อะไรนะ
ค่ะ สื่อ
ประกวดร้องเพลงนำหน้าก่อน เอานักเพลงร้องเพลงก่อนคุณประจวบเนี่ยสร้างนักร้องอย่างศิรินทาอย่าง พุ่มพวงแล้วยังสร้างนักเทศอย่างธรรมาให้ขึ้นเวที
ค่ะ อืม
แกประกาศเยี่ยมที่สุด พูดเนี่ยนะ5 นาทีมีอยู่จังหวัดหนึ่ง จังหวัดนั้นชื่อรู้จักจะเป็นจังหวัดอุดร หน้าห้องรับหมายจากมหาดไทยแล้วแต่ไปซุกไว้ในลิ้นชักผู้ว่าไม่รู้เรื่องเลยพอเราไปถึง5 โมงเนี่ยผู้ว่าไม่รู้ แกบอกตั้งเวทีแกขึ้นประกาศพักเดียววิ่งรถเครื่องขยายแกดังมากพระนักเทศชื่อก้องฟ้าเมืองไทยมาแล้วท่านไม่ฟังบุญหูบุญตาไม่มีอะไรก็แป๊บเดียวคนมา 4,000
โอ้โหระดมได้อย่างรวดเร็วเลยนะ
แล้วก็เนี่ยที่คุณจัดมาที่แล้วเนี่ย จะมาเห็นว่าโอ้โหคนมาแน่นมากขนาดนี้เราอย่างการได้พระ ฝีมือถึงมาเนี่ยตั้ง8องค์9องค์เนี่ย น่าอนุโมทนาที่ทำให้คนมีหูมีตาได้กระทบรับธรรมะไปเขาได้ไม่เป็นคนหูตาอาภัพไม่เป็นหูกระทะธรรมะลอดไปลอดมาเนี่ย เป็นการที่ได้ประโยชน์ได้บุญมากยิ่งกว่าสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์
แล้วทุกวันนี้การฟังเทศน์ฟังธรรมหลายคนบอกยังมีความจำเป็นยังสำคัญที่พวกเราจะต้องมาสดับรับฟังไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อคะ
ถ้าคนไม่มีคำว่าพหุสูตร ท่านเรียกว่าการได้ยินได้ฟังมากนี่เป็นมงคลข้อหนึ่ง ถ้าคนเราเนี่ยการสดับตรับฟังมันน้อย มันก็จะเป็นเหตุให้ความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนก็น้อยพอน้อยหนักๆก็ภูมิคุ้มกันไม่มีท่านเรียกว่าการฟังเป็นปริยัติซึ่งจะนำไปสู่ปฏิบัติ แล้วจะได้รับผลเป็นปฏิเวท มรรคผลมันจะเกิดไม่ได้เลยถ้าเริ่มต้นไม่ดีหรือไม่มีการเริ่มต้น ถ้าไม่มีอนุบาลไม่มีประถมคุณจะกระโดดไปเรียนมัธยมมหาลัยเนี่ยยาก นั้นประถมคือการฟัง ส่วนการปฏิบัติเริ่มเป็นมัธยมส่วนได้ผลจบปริญญาได้ดีกรีวุฒิอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องเป็นผลลัพธ์มาจากเบื้องต้น คือการฟัง
ฉะนั้น การฟังธรรมก็เป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะคะค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่ออย่างสูงเลยนะคะนมัสการด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
เจริญพร
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการห้องรับแขก Sweet FM วันนี้นะคะแต่อย่าลืมนะคะอาทิตย์ที่1มีนาคมนี้เราไปฟังธรรมด้วยกันในงานมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กนะคะท่านจะได้พบกับนะทั้งท่านเจ้าคุณพยอมกัลยาโนท่านววชิระเมธีท่านพระมหาสมปองตรปุตโตท่านเจ้าคุณพิพิธวสุทัศน์นะท่านพระครูปลัดราชันยอดนักแลท่านพระมหากิติศักดิ์โคตมสิโสจากวัดโพนะคะทั้งท่านปัญญานันทมุนีเจ้าวาดวัดชลประทานนะคะรวมถึงในส่วนของทางท่านพระพรหมบัณฑิตนะคะหรือว่าท่านเจ้าคุณอธิการบดีของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นต้นค่ะฉะนั้นก็เชิญชวนทุกๆท่านนะคะอาทิตย์ที่1มีนาคมพบกันที่ BCC Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลด้วยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
รับฟังรายการห้องรับแขก Sweet FM ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 น.ถึง 8 น.สนใจโฆษณาติดต่อบริษัท OKMASS จำกัด 02 618 7781 ถึง 4
การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง อีกครั้งกับมหกรรมเทศนาธรรมแห่งปีมีเทศมีทอล์ก4ตอนชีวิตงาม9ชั่วโมงจาก9พระนักเทศระดับประเทศจัดสัญจร4ภาคตลอดเดือนมีนาคม วันอาทิตย์ที่1มีนาคมเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกรุงเทพวันอาทิตย์ที่15มีนาคมเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตวันอาทิตย์ที่22มีนาคมเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่และวันอาทิตย์ที่29มีนาคมเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีชมฟรีสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0 2618 7781-4
จัดโดยบริษัทโอเคแมสบริษัท OPR จำกัดสถานีโทรทัศน์ไทย PBS บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนและข้าวคิวไรซ์ สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษาขอเชิญชวนบุคลากรเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านกีฬาและสุขภาพในส่วนภูมิภาคเข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชนใน 4 ภูมิภาคของประเทศพบกับกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้สาระและการฝึกปฏิบัติเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬารวมถึงวิธีการเลือกอุปกรณ์ออกกำลังกายและกลยุทธ์การจัดการการส่งเสริมสุขภาพชุมชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 026187781-4
การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง อีกครั้งกับมหกรรมเทศนาธรรมแห่งปีมีเทศมีทอล์ก 4 ตอนชีวิตงาม 9 ชั่วโมงจาก 9 พระนักเทศระดับประเทศจัดสัญจร 4 ภาคตลอดเดือนมีนาคม วันอาทิตย์ที่ 1 มีนาคมเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกรุงเทพวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคมเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตวันอาทิตย์ที่ 22 มีนาคมเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่และวันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคมเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีชมฟรีสอบถามรายละเอียดได้ที่ 026187781-4
จัดโดยบริษัท OKMASS บริษัท OPR จำกัดสถานีโทรทัศน์ไทย PBS บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนและข้าวคิวไรซ์
That's the way you make me feel.
Feel ได้ขนาดนี้เพราะ Isuzu Mu X ทำให้ผม feel comfortable กับช่วงล่างนุ่มนวล feel luxurious กับห้องโดยสารหรูหรากว้างสบาย และ feel safe กับระบบความปลอดภัยครบครัน อยาก feel แบบผม ทดลองขับ Isuzu Mu X สิครับ รับเอกสิทธิ์พิเศษ ฉลอง 1 ปี 20,000 คัน ลุ้นสิทธิ์เป็นเจ้าของ Isuzu Mu X ในราคาแค่ครึ่งเดียว สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศถึง 30 ธันวาคมนี้